สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีวันใหม่ของเช้าวันจันทร์ที่อ่าสิบเจ็ด เมื่อวานนี้หวยออกค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ หวยออกเลขอะไรนะ ห้าเก้าเจ็ด ออกตรงๆเลยงวดวันที่สิบหก อ่า เมื่อวานนี้ ไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยออกตรงนี้ เพิ่ง เพิ่งมาสังเกตเห็นนะคะเพื่อนๆ โอ้จบเลย
สวัสดีค่ะ คุณแม่แกะขนุนค่ะ
คุณแม่ฝากแกะขนุน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะชวนมาช่วยคุณแม่แกะขนุน คุณแม่ก็น่ารักนะคะเพื่อนๆ ฝากฝากติดตามผลงานของคุณแม่กับคุณลูกด้วยนะคะ มาคู่กันค่ะ แพ็คคู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาช่วยกันแกะขนุนกันเลยค่ะ แม่อันนี้ขนุน ฮะ ขนุนอะไรอ่ะ ขนุนอ่าจำปาดะใช่ไหม เขาเรียกว่าสายพันธุ์จำปาดะค่ะ
สายพันธุ์จำปาดะ
เนี่ยค่ะ สายพันธุ์จำปาดะ ลูกเขาจะหอมมากเลย เนี่ยค่ะ เนื้อเขาจะหอมมาก
มันใกล้
จำปาดะค่ะ
เดี๋ยวก่อน เอาไส้ออกให้อาจารย์ก่อน โอ้ย
อันนี้ก็ช่วยกันแกะ
แกะไปเลยล่ะ
แค่อย่างให้แก้เขาเรียกว่าไง
เออ นั่นน่ะ
แกะแล้วก็ อันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นได้ขายเนาะ
เอาไส้มันออกก่อน
ก็เอามาแบ่งกันทานที่บ้าน นี่ก็ญาติญาติกันก็มาช่วยกันเนี่ยค่ะ อร่อย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็กำลังแกะ
ว่านั่นเลยหวานที่เดียวเลย
คนต่างจังหวัดแกะ คนต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะแกะกันแบบง่ายๆ
ต่างจังหวัด
ใช้มือควักเลย เนี่ยค่ะ ควักแล้วก็
อร่อยด
เนี่ยค่ะ
ี
อันนี้ค่ะ ที่แกะแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าแจ็คฟรุต อันนี้คือ เขาจะมีวิธีแกะกันง่ายๆ ก็คือเอาน้ำมัน น้ำมันทามีด หรือว่าอิโต้แล้วก็
จะมีมันแค่ไง
อืมไม่ไหนกับเขา เอาเดี๋ยวนะแกคนเดียวหน่อย
เนี่ยค่ะ ป้าชิมดูดิอร่อยป่ะ
อร่อย
ยังไม่ได้กินเลยอร่อย อร่อยไหม
หวานดิ
เนี่ยค่ะ แกบอกว่าหวานดี เดี๋ยวละ เดี๋ยว Maruko จะทานทานให้ดู
อยากหวานดิ
อืม หวานค่ะเพื่อนๆ
มันกรอบอ่ะ
มันกรอบทางเนี้ย
กรอบมากอ่ะ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดหรือว่าตอนเป็นต่างประเทศก็จะราคาค่อนข้างที่จะแพงมากเนาะ แต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ย เขาไม่มีการซื้อขายกันเนาะ แบ่งกันกินในหมู่กลุ่มญาติอะไรเงี้ย ไปละ ยายได้ขนุนไปละ เอาใส่รถถีบ เอาใส่รถถีบไปละ แล้วก็เอาไปให้หลาน ก็ แม่เขาก็ขยันแกะมากเลย อันนี้ก็คือที่แกะแล้ว
นี่เขา
อร่อยค่ะ
นี่พอยก็กินนะ
แม่แกะ Maruko กิน <laughs> นี่ค่ะที่แกะได้แล้วก็แม่แกะไป แม่ทานไม่ได้เพราะว่าแม่เป็นโรคไตแล้วก็โรคเบาหวานแล้วก็ความดัน แต่ว่า Maruko ไม่เป็นไรก็ยังไม่แก่เขากินได้ อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มากขนุน ขนุนเมืองเหนือ เอ้ยหล่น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 ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ kanmaruko ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แม่สวัสดีสิบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ย อันนี้คือขนุนค่ะ แกะแล้วแล้วค่ะ อร่อยมากๆจ้า
โอ้ยน่าทานจริงๆ
รสเลย